Have a great time here tonight. ละนะครับ ซึ่งณโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้เกียรติด้านนอกนะครับ ทั้งทางทีฟ่านะครับ ทั้งนักปั่นนะครับ ทั้งแขกของทีฟ่าด้วยแขกของ L'Étape Thailand ด้วยนะครับ L'Étape พิษณุโลกด้วยเช่นเดียวกัน เรียนเชิญบริเวณด้านในเลยนะครับ มิสเตอร์ดีดี้สามารถที่จะ Let me ask you here.
นี้ถือว่า เป็นวันเลี้ยงต้อนรับพวกเราทุกคนนะครับ จริงๆแล้ว วันนี้เนี่ย ผมคิดว่า ยังไม่ไฮไลท์เท่าพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ยังมีอะไรเด็ดๆเยอะนะครับในเส้นทางปั่นวันนี้ เรามาต้อนรับในฐานะที่เป็นเจ้าภาพพื้นที่นะครับ ผมเชื่อว่าพวกชาวพิษณุโลกทุกคนไม่ใช่แต่ผมหรือว่าที่พร้อมกันนะที่เห็นทุกๆคนพร้อมที่จะ มีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ แล้วพรุ่งนี้ท่านจะเห็นว่าแต่ละพื้นที่เขามีกระแสตอบรับยังไงนะครับเดียว ที่ผมเป็นห่วงมากที่สุด ก็คือเทวดา นะแต่ดูจากฤกษ์งามยามดีและจับยามสารตาแล้วผมคิดว่าเทวดาคงเป็นใจให้กับเรานะครับพรุ่งนี้ถ้าอากาศอุณหภูมิเย็นๆ ในบางพื้นที่นะครับเส้นทางปั่นก็จะเห็นหมอก เห็นทะเลหมอกนะครับเหมือนกับหมอกติดอยู่บนยอดเขาในหลายๆพื้นที่นะครับ ยังมีเรื่องของความสวยงามอีกด้วยนะครับก็ขอ เรียกว่าเชิญชวน พวกนักปั่นนะครับทุกๆคนแล้วก็รวมถึง นักปั่นในพื้นที่ด้วยที่เข้ามาร่วมในการปั่นจักรยานในนัดนี้ แล้ววันนี้ค่ำคืนนี้นะครับจังหวัดพิษณุโลกที่ท่านได้ชมไปก็เป็นศิลปะประจำจังหวัดอย่าง โลกครับ
Thank you very much. So that is the warm welcome and a proper welcome from the provincial governor of Phitsanulok.
สุนทรสี แจ้วจำเรียงเสียงเพลงสดุดี
ท่านแรกครับ one two three.
สาคูไส้หมู
Yes or no? Wow, wow, well done. Okay, next, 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 next ครับ one two three.
สาคูไส้หมู
เฮ้ย เสียงอาหารเรามันดูน่ารักขึ้นมาทันที สาคูไส้มุย อองชวน แอนชวนแอนชวนอองชวนเหมือนกับนักมวยแอนชวนอ๋ออ๋อแอนชวนแอนแอนชวนแอน <laughs> Okay, ready? Antoine? Okay, okay. Right and ready? One, two, Antoine, right? Antoine. <laughs> One, two, three.
สาคูไส้หมู
สอนไหม เฮ้ย you good? สาคูไส้หมู เฮ้ย เขาได้ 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 อ่าทุกคนฟังนะครับ one two three.
สาคูไส้หมู
สาคูไส้หมู
เฮอริงมีความน่ารักแบบเกาหลีนะฮะเกาหลีสาธุเซมู Well done, yes. Okay, one, two, three.
สาคูไส้หมู
โอ้ดีสองดีมาก Yes or no? Well done. ปรบมือให้ทุกท่านเลยครับ Big hand for everyone. พิษณุโลกนะครับ ท่านได้ให้เกียรติได้มาร่วมมีกิจกรรมในวันนี้กับเรานะครับ และถือว่าวันนี้ไม่ธรรมดาจริง ๆ จะขออนุญาตให้ทุกท่านนั้นได้มีโอกาสในการได้บันทึกภาพใช่ไหมครับผม ซึ่งถือว่าแต่ละมาอยู่ที่นี่กับเราแล้ว แต่อาหารนะครับ sorry ครับ ระหว่างที่คณะกรรมการกำลังรวบรวมรายชื่อนะครับผมเดี๋ยวมะม่วงฮะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
เอ้ย นี่ถ้าให้พูดเสียงแบบเสียงเหมือนใน บี ที เอส นะพี่ ใช่เลยนะ พร้อมมากเลยนะ สถานีต่อไป พิษณุโลกไอ้ยขอบคุณครับขอบคุณให้พี่กบอีกครั้งหนึ่งครับ We couldn't have today without this person, right? Who can make this come true? What is his name? P P P
ไม่ใช่ ขอบคุณครับก็ขอบคุณที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ทุกท่านนะครับ แล้วก็น้องเปรมนะครับท่านวีรศักดิ์วันนี้แล้วก็ทางซีเซ็ท่านผู้ว่าลมชัยอยู่นี้ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้อาจจะเป็นการเริ่มต้นสำหรับการต้อนรับก่อนนะครับ ก็เราตั้งแต่นับแต่วินาทีนี้ต่อไปจนถึงเวลาประมาณตีสี่ครึ่งพรุ่งนี้เลเวลจะเปิดนะครับ เราก็เราจะยืนไปถึงตอนเช้า แล้วก็ยืนจนจบให้ถึงตีสองให้ได้นะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะพร้อมสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณมากทุกคนนะครับ ขอบคุณขอเสียงปรบมือดังๆ ให้จังหวัดพิษณุโลกนะครับ พิษณุโลก สวัสดีครับ
แล้วก็ ดีใจที่ มันมาถึงวันนี้เนาะนะครับ แล้วก็ ผมได้ไปที่พังงา เราได้เห็นที่พังงาเขาประสบความสำเร็จ ก็อยากให้มันเกิดขึ้นที่พิษณุโลก แล้วก็ อยากให้พิษณุโลกเนี่ย ไปข้างหน้า เป็นที่รู้จักของ คนทั่วโลกนะครับ แล้วนะครับ แล้วก็ทำให้พี่น้องเราเนี่ยว่า มีความสุขนะครับ กับการที่เราจะ เป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนประเทศไทยด้วย และเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นจุดหมายปลายทางของคนต่างชาติ แล้วก็พี่น้องคนไทยด้วยครับ
ก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จังหวัดพิษณุโลกได้เป็นสถานที่จัดการแข่งขัน L'Étape Thailand ครั้งนี้นะคะภายใต้การนำของผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งพร้อมให้ความร่วมมือ เราได้ปักหมุดจังหวัดพิษณุโลกลงในแผนที่ของเลอแทปแล้ว เราภาคภูมิใจ แล้วเรายกระดับฐานะของจังหวัดของเราเป็นสถานที่สำหรับจะจัดงานนานาชาติต่อไปข้างหน้า ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนผลักดันนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการในวันนี้เรารอจากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันให้คำตอบว่าเราทำได้ We are already ค่ะ
ครับผมอยู่ไหมพี่โซเฟียอยู่ไหมพี่ใช่ไหมพี่นะเนี่ยวันนั้นเราประกวดกันแบบนี้ So cute อ่าอ่าเหมือนที่ป้อมกำลังคุยตกลงดีลกันอยู่ท่านที่สามครับคุณเบียร์ครับคุณสุรีนันท์ ที่ห้าครับคุณกรณ์คุณสม อยู่เบื้องหลัง L'Étape Thailand ครับเลย Next then C Ade Ade is the local product of พิษณุโลก พิษณุโลกครับ นะครับ Our champion twenty nineteen. Next then Coach มารีครับ ของการร่วมมือกันนั่นเองครับต่อไปอินฟลูเอนเซอร์คุณเกษยามน แล้วก็เป็น และท่าน และชิ้นสุดท้ายเฮลซิงกิกลับมาที่เยอรมนีแล้วกลับมาที่นี่เลยโดยไม่พักเลยจะ
ตัว L หน่อยตัว L หน่อยเย้